สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เล่นแมพ Sea Remaster นะ แล้วก็จะมาสอนวิธีการ ทำฮาคิ V สอง นั่นเอง ทำง่ายๆเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือเราต้องมีฮาคิ V หนึ่ง ก่อน เดี๋ยวผมจะพาไปซื้อฮาคิ V หนึ่ง นะ ถ้า ใครแบบปรับพับตั้มเนาะก็ตามมาเลยนะ ทางนี้เลย มายืนอยู่ที่หน้าเกาะเริ่มต้นเลยนะครับ แล้วก็ หันหน้าประมาณเนี้ย เนี่ยประมาณตรงนี้เลยนะ แถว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 เอ็นประมาณตรงนี้นะ ไปเลยครับ อ่า พอเรา มาสักระยะหนึ่งจะเจอเกาะตรงนี้เนาะนี่เลย โอเค แล้วก็คุยกับแชงเลยนะครับ Do you want to learn Buso Haki อ่าราคาห้าล้านเนาะ ถ้ามีเงินถึงก็กดซื้อเลยนะฮะ โอเค ซื้อแล้วก็จะเป็น อ่ากดตัว J เนาะในคอมก็กดตัว J ในมือถือก็น่าจะมีปุ่มกดอยู่นะครับ ถ้าถ้าคือซื้อแล้วยังไม่ขึ้นให้แนะนำว่า คือกดรีตัวครับ อ่ะ แบบนี้เนาะ เออ แต่ผมไม่รีตัวแล้วกันนะ อ่ะ ซื้อเสร็จปุ๊บ รีตัว แล้วก็ อ่า พอเราซื้อเสร็จแล้วเนี่ย ขั้นต่อไปอ่ะให้เราหันหน้าไปหาคุก Impel Down ก็จะอยู่ประมาณ นี้ ประมาณตรงนี้ครับ ยืนตรงเกาะนี้เลยนะ เกาะแช้งเลย แล้วก็หันหน้าไปประมาณเนี่ย ประมาณ กึ่งแถวแถวเอ็นครับ ประมาณเนี้ย ประมาณกึ่ง แบบเขาเรียกอะไร เอียงเอียงไปเอ็นนิดนึงเนาะ โอเค โอเค พอเรามาถึงคุก Impel Down แล้วเนี่ย ให้เรา เดินมาเลยครับผม ทางนี้เลยนะ โอเค ตามมา ให้ขึ้นมากำแพง ชั้นที่สองตรงนี้นะ แล้วก็เดินตรงมาเลยตรงนี้ อ่า แล้วจะมีเลลี่ครับ คุยกับเลลี่ไปเลย อ่า แล้วก็หืม wanna to learn Buso Haki ให้กดโอเคไปเลยครับ อันนี้ผมกดไม่ได้เพราะว่าทำไปแล้วเนาะ เงื่อนไขครับผม เงื่อนไขในการรับ quest อันนี้ได้นะ ก็คือ หนึ่ง คือต้องมีฮาคิอันแรกก่อนนะครับ ก็คือฮาคิขอบดำๆเนาะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือเวลเจ็ดร้อยขึ้นไปครับผม เลเวลเจ็ดร้อยขึ้นไป จะรับได้เนาะโอเคเวลเจ็ดร้อยขึ้นไปรับได้โอเคก็สามารถกดรับ quest จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ quest จะขึ้นตรงนี้ quest ที่เขาจะให้เราทำก็คือตีบอสหลอดนะครับตีบอสหลอดตีบอสหลอดหนึ่งร้อยตัวครับผมพาไปตีบอสหลอดแล้วกันเดี๋ยวลองหามงกุฎดูนะครับ drop ไหมเอ่ยโจ๊ะ drop ไหม โอเค drop เลยนะก็คืออันนี้เลย Lord Crown Lord Crown อันนี้เป็นที่เรียกบอสเนาะ drop ตั้งแต่บอสซามูไรขึ้นมาเลย อ่าแต่ตั้งตั้งแต่บอสมาเจลแลนก็คือจะไม่มีแล้วนะครับตั้งแต่บอสมาเจลแลนก็คือจะไม่ drop แล้วสูงสุดก็คือบอสฮาโลวีนนะครับที่ drop มงกุฎนะ เรียกเลยโอเค แบบนี้เลยนะ แล้วก็ตีให้ครบอ่าหนึ่งร้อยตัวครับผมพอพอเราตีครบหนึ่งร้อยตัวแล้วเนี่ยให้เรา ให้ถ้า quest มันเสร็จนะครับให้เรารีตัวนะแล้วก็เปิดฮาคิบางทีในมือถืออาจจะสีไม่โหลดนะครับแต่ว่าเป็นฮาคิ วี สอง แล้วเนาะสีอาจจะไม่โหลดครับแต่ก็ยัง เป็นฮาคิ วี สอง อยู่ โอเค ในอัปเดตใหม่เนี่ยมีอีกฮาคิหนึ่งเป็นฮาคิสังเกตนะ หน้าตาฮาคิสังเกตก็แบบนี้เลยนี่จะมี การหลบบอกอยู่ตรงนี้เนาะนี่เห็นไหมการหลบบอกอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีทำเลยแล้วกันนะ ให้เราเนี่ยไป มาอ่ามาที่คุกอิมเพลดาวก็ได้ครับแล้วก็ ว่ายน้ำไปทางทางนี้เนาะทางอ่าขวานะครับเดินออกมาจากหน้าประตูไปทางขวา มันจะมีประตูอ่าไม่ใช่ประตูมันจะมีอ่า น้ำนะ จะมีน้ำพุ่งขึ้นไปตรงนี้นะครับ ส่วนวิธีขึ้นก็แล้วแต่คนจะใช้เลยครับก็จะใช้เป็นผล บินขึ้นไปก็ได้หรือเราจะกระโดดขึ้นไปก็ได้นะครับ แต่มันมันมันไม่ได้ให้เราขึ้นอย่างนั้นนะ แอดมินให้เรากระโดดเนาะซึ่งมันนานครับ โอเค โอเคพอเราขึ้นมาเกาะลอยฟ้าได้แล้วเนี่ย แนะนำอ่า set spawn ก็ได้หรือเราจะมาฟาร์มที่เกาะนี้เกาะนี้ฟาร์มได้ตั้งแต่เลเวลเอ่อ เจ็ดร้อยหรือเปล่า เจ็ดร้อยห้าสิบครับ เกาะนี้ฟาร์มได้ตั้งแต่เวลเจ็ดร้อยห้าสิบเลยนะ สำหรับคนที่จะฟาร์มเนาะ เวลเจ็ดร้อยห้าสิบก็ขึ้นมาฟาร์มได้เลยนะ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไป ทำ ฮาคิสังเกตกันนั่นเองลุกขึ้นมาก่อน โอเค วิธีการทำฮาคิสังเกตก็ขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ นี่นะตรงนี้เลยนี่ คุยกับอุซบ อ่า เลเวลครับ จำ อ่า มีเงื่อนไขก็คือ เลเวลถึง หนึ่งพันห้าสิบ นะครับ หนึ่งพันห้าสิบ มีเงิน ยี่สิบ ล้านเนาะ กับ gem อีก หนึ่งร้อย gem นะครับผม กดซื้อปุ๊บ แล้วก็จะแบบนี้ได้เลย สามารถหลบ skill บอสได้นะครับ เอเนลอู้งานวะนี่ อ่า ก็คือเวลาตีก็จะหลบแบบนี้นะครับผม โอเค อ่า สำหรับคลิปนี้ก็สอนทำ อ่า ฮาคิ ฮาคิ วี สอง แล้วก็ฮาคิสังเกตเลยนะครับ อ่ะ คลิปหน้าอยากให้สอนทำอะไรก็บอก <laughs> บอกผมได้นะ บางทีผมอาจจะถ้ามันไม่เกินไปก็อาจจะสอนได้นะครับ บางอันที่สอนได้ผมก็สอนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย